เนื่องด้วยรัฐบาลมีนโยบายในการบริหารจัดการที่ดินของรัฐ เพื่อแก้ไขปัญหาสังคม และความยากจนเชิงบูรณาการ นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง พร้อมด้วยนายจำเริญโพธิยอด อธิบดีกรมธนารักษ์ นายสมมาตรมณีหยัน รองอธิบดีกรมธนารักษ์ และคณะผู้บริหารกรมธนารักษ์ ได้ร่วมกับกอรมน 24 จังหวัดอุดรธานี ร่วมมือกันขับเคลื่อนการบริหารจัดการที่ราชพัสดุในความครอบครองดูแล ใช้ประโยชน์ของกองทัพบก ตำบลหมากย่า อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ภายใต้โครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์
วันนี้เนี่ยดำริเริ่มต้นเนี่ยเกิดจากท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดครับผมกราบขอบพระคุณแทนพี่น้องประชาชนไปยังกองทัพนะครับท่านเองเนี่ยบอกเลยบอกว่าอยากที่จะดำเนินการในการที่จะเอาพื้นที่ทหารซึ่ง ถือครองผ่านทางธนารักษ์เนี่ยนะครับส่งมอบคืนในส่วนที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วมีเยอะนะครับ เมื่อส่งมอบคืนแล้วหนึ่งก็คือในพื้นที่ที่มีประชาชนอยู่อาศัยอยู่แล้ว ก็ให้ไปคุยไปแก้ไขปัญหา เป็นโครงการนำร่องจริงๆแล้วหลังจากนี้ภายในระยะ4ปีข้างหน้าเราจะเดินหน้าในเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินให้กับพี่น้องประชาชนเรื่องของการเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดเรื่องของการเดินหน้าพวกสิทธิที่ดินทำกินต่างๆนี่เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นโมเดลนำร่องหมายความว่า เป็นจุดทดลองนะครับมันติดอะไรมันมีปัญหาอะไรมีอะไรที่ควรจะแก้ไข พวกผมพร้อมรับฟังนะครับและผมเชื่อว่าทางธนารักษ์และทางกองทัพเช่นเดียวกันครับพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอแนะของพี่น้องประชาชนผู้เข้าร่วมโครงการ เพื่อที่จะทำให้โครงการนี้สำเร็จผลที่ได้ตั้งหวังไว้ทุกประการและก็เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนทุกคนครับ
กระทรวงการคลังโดยกรมธนารักษ์ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ปกครอง ดูแล บำรุงรักษา และบริหารจัดการที่ราชพัสดุ และกระทรวงกลาโหม โดยกองทัพบก ได้มีนโยบายขับเคลื่อนการบริหารจัดการที่ราชพัสดุในความครอบครองดูแล ใช้ประโยชน์ของกองทัพบก เพื่อให้ประชาชนใช้ประโยชน์ตามนโยบายรัฐบาล ภายใต้โครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์เพื่อสร้างความเป็นธรรมและลดความเหลื่อมล้ำในทุกมิติ อีกทั้งการดำเนินโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์แปลงหนองวัวซอ เป็นโมเดลนำร่อง และพร้อมที่จะนำไปปรับใช้เป็นต้นแบบการดำเนินการในที่ดินราชพัสดุแปลงอื่นต่อไป
เนื่องจากหน่วยมณฑลทหารบกเป็นหน่วยปกครองดูแลที่ดินในความครอบครองของกองทัพบกนะครับ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะเป็นแปลงสนามฝึกยิงปืนใหญ่นะครับ โดยมีกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 13 กรมทหารปืนใหญ่ที่3นะครับเป็นหน่วยใช้ประโยชน์ในพื้นที่นะครับ และหลังจากที่ทางรัฐบาลนะครับได้ มีนโยบาย ในการบริหารจัดการพื้นที่ที่ดินราชพัสดุนะครับในความครอบครองของรัฐเพื่ออนุญาตให้ทางพ่อแม่พี่น้องได้ใช้ประโยชน์ได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจึงได้สั่งการทุกเหล่าทัพนะครับให้ ช่วยสำรวจนะครับพื้นที่ในความรับผิดชอบนะครับ เพื่อ สนับสนุนโครงการนี้ให้เป็นรูปธรรมนะครับ ดังนั้นท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับ โดยกองทัพบกก็ได้สั่งการต่อมายังทุกหน่วยนะครับให้ช่วยกัน สำรวจนะครับพื้นที่ที่มีความเหมาะสมนะครับ แล้วก็ มีความพร้อมที่จะดำเนินการตามโครงการนี้นะครับ ซึ่งหน่วยก็ได้รับการสั่งการมาก็ได้ร่วมกับหน่วยในพื้นที่นะครับ โดยธนารักษ์พื้นที่ไม่ว่าส่วนราชการทุกส่วนนะครับ ที่ร่วมกันลงสำรวจพื้นที่นะครับ เพื่อสำรวจความพร้อมแล้วก็ของพ่อแม่พี่น้องที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ ซึ่งก็ได้รับ ความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องไปอย่างดีนะครับ จึงได้นำเรียนข้อมูลนี้ไปยังท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับ ซึ่งท่านผู้บัญชาการทหารบกก็ตกลงใจที่จะเลือกพื้นที่ตรงนี้เป็นโครงการแรก เป็นโครงการนำร่องที่เราได้ยินชื่อกันนะครับก็คือโครงการหนองวัวซอโมเดลครั้งนี้นะครับ
นอกจากนี้นโยบายดังกล่าวยังเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชน ภายใต้นโยบายรัฐบาล ยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการสร้างโอกาส และความเสมอภาคทางสังคม
ถือว่าดีใจฮะ ดีใจสุดๆแล้วฮะ ที่ได้มีโครงการแบบนี้ฮะ เพราะว่าอย่างน้อยราษฎรก็จะมีที่ทำกินประกอบสัมมาอาชีพของตัวเองนะฮะ อยู่ที่นี่มาก็รวมถึงอายุตอนนี้ก็55 ปี แล้วก็สำหรับพื้นที่ที่กระผมได้ดำเนินการอยู่เนี่ยเป็นที่ทำกินครับ ก็จะมีพื้นที่ที่ผมได้ทำกินอยู่ก็มีพื้นที่อยู่ประมาณ10 ไร่ฮะ แล้วก็จะเป็นที่ทำสวนยางพาราไม้ยืนต้น แล้วก็อีกบางส่วนใช้เป็นนาข้าวทำเรื่องของเกษตรผสมผสานไปด้วยฮะก็ในใจลึกๆนะฮะเราชาวบ้านเราเป็นเกษตรกรเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อเราปลูกพืชลงไปทำสวนลงไปเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย จะเป็นอย่างไรใช่ไหมฮะถ้ามีโครงการแบบนี้ออกมาเนี่ยชาวบ้านหรือว่าเกษตรกรทั่วๆไปที่อยู่ในพื้นที่ตรงเนี้ย เราสามารถที่จะมั่นใจได้ว่า พืชผลต่างๆเนี่ยที่เราทำไปเนี่ย จะเป็นของเราละ นะฮะครับในนามของตัวแทนของชาวบ้านเกษตรกรในชุมชนทุกๆคนนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับกรมธนารักษ์และเจ้าหน้าที่ทุกๆหน่วยงานที่ทำให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมาครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2566 นายจำเริญโพธิยอด อธิบดีกรมธนารักษ์ นายสมมาตรมณีหยัน รองอธิบดีกรมธนารักษ์ และคณะผู้บริหารกรมธนารักษ์ ติดตามการขับเคลื่อนนโยบายโครงการบริหารจัดการที่ราชพัสดุ เพื่อให้ประชาชนใช้ประโยชน์ตามนโยบายรัฐบาล ในพื้นที่นำร่อง บริเวณที่ราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่อด 1816 ตำบลหมากย่า อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีในการบริหารจัดการที่ราชพัสดุในความครอบครองดูแลใช้ประโยชน์ของกองทัพบก ภายใต้โครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์ประจำปีงบประมาณ 2567
วันนี้ก็มาติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนะครับในการที่จะ ดำเนินการเอาที่ราชพัสดุนะครับที่กองทัพบกได้ครอบครองเนี่ยมาให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์อันนี้เป็นความร่วมมือนะครับกันระหว่างกองทัพบกกับทางกรมธนารักษ์นะครับเลยโดยใช้จุดนี้ เป็นจุดเริ่มต้นหรือจุดสตาร์ทเราเรียกมันว่า หนองวัวซอโมเดลนะครับที่ทั้งหมดที่ดำเนินการเนี่ย 9,276 ไร่โดยประมาณตอนนี้ก็ประชาชนทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็นที่อยู่อาศัยในปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ257 ราย ถ้าเป็นในเรื่องของ เกษตรก็จะอยู่ 1,340 รายนะครับก็รวม 1,597 รายโดยประมาณซึ่งขณะนี้เนี่ยน้องๆก็เร่งดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 16 จนถึงวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 577 รายนะครับซึ่งก็ได้ไปปริมาณที่มากพอ ประมาณเดือนธันวาเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีก็จะอาจจะเป็นประธานลงมาเป็นคนมอบนะครับสิทธิการเช่าที่ราชพัสดุแห่งนี้ให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับเป็นโมเดลแรกซึ่งเราภูมิใจมากเพราะว่าเป็นโมเดลที่ทางกองทัพบกได้ส่งมอบให้นะครับทางโดยเฉพาะมทบ 24นะทำงานอย่างเข้มแข็งในการดำเนินการก็ถือเป็นสิ่งที่ประชาชนรอคอยมานานเขาจะได้สิทธิแล้วก็ได้สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่ตัวรัฐบาลจะสามารถมอบให้เขาได้โดยตรงครับผม
ซึ่งที่ผ่านมาธนารักษ์พื้นที่อุดรธานีได้ร่วมกับกอรมน 24 จังหวัดอุดรธานีร่วมมือกันลงสำรวจพื้นที่และทำความเข้าใจกับชาวบ้านเพื่อนำไปสู่การขอเอกสารสิทธิ์เพื่ออยู่อาศัยและทำกินในพื้นที่ได้อย่างถูกต้อง
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนจะได้เป็นของเราจริงๆแล้ว ยิ่งทราบแบบนี้ยิ่งตื้นตันใจมากค่ะ ก็ขอขอบคุณ ทุกหน่วยงานค่ะ ที่ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือประชาชนค่ะ อยากให้ประชาชนมีพื้นที่ทำกิน อยากให้ประชาชนมีพื้นที่เป็นของตัวเองได้ครอบครองเป็นของตัวเองสักทีค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกหน่วยงานค่ะ
เป็นการนำไปสู่ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของชาวบ้านจากการได้รับสิทธิ์ครอบครองทำประโยชน์ผ่านโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์แปลงหนองวัวซอเป็นโครงการนำร่องในการบริหารจัดการที่ราชพัสดุในความครอบครองดูแลใช้ประโยชน์ของกองทัพบกได้รับการเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆของทางภาครัฐอย่างเท่าเทียม ไม่ว่าจะเป็นการขอน้ำขอไฟฟ้ารวมถึงการพัฒนาถนนหนทางเส้นทางต่างๆที่ชาวบ้านใช้สัญจรหรือขนส่งสินค้าการเกษตรเพื่อให้ประชาชนใช้ประโยชน์ตามนโยบายรัฐบาลที่จะมาถึงในอีกไม่นานนี้